อยู่นี่ค่ะยูโรค่ะ
สวัสดีคุณพลอยรันดภา
ยูโรยศวี
บอกว่าแบบเธออยู่ไหน
ฮะ อะไรนะ
ฮะ อะไร
โอ้คือแบบว่าแบบ
พูดว่าอะไรวะ
คืออ่านบทเลยอ่ะ
อื
คือโฟกัสมากเลยอ่ะเฮ้ยพี่บูมทำอะไรอ่ะพี่บูมไม่อ่านบทเหรอ
ม พี่บูมพี่บูม
พี่นอนรอ
พี่บูม
พี่บูมไปแล้ว เดี๋ยวกูเข้ากับพี่บูม
เหรอ
แฟนคลับอยากเห็นเธอ
ใช่เขาบอกว่าแบบขอดูพี่ยูโรหน่อยค่ะ
กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง ชาวพลอยรันทรันดภาแอนกุ๊กกิ๊กกชกรทุกท่านนะครับ วันนี้ก็ถือว่าเป็นเลิกยามงามดีเลิกงามยามดีอาม
เลิกงามยามดี
ที่ เรา มาทั้งหมดสามร้อยห้าสิบแปดคนโดยไม่ได้นัดหมายนะครับขอบคุณ
สามล้านห้าค่ะ
สามล้านสามล้าน ห้าแสน
ห้าหมื่น
ห้าหมื่นคนนะครับ
หก
ครับ
ยูโรแล้วยูโรเครียดอะไรอ่ะ
บทมันยาวมากแก
อ่าบทใหม่บทใหม่แก้มาแล้วแบบ
เอาเหรอ
ใช่บทใหม่
อ๋อที่บอกว่าสวีทใช่ไหมอะไรเงี้ย
ใช่
หรอแล้วเมื่อคืนไม่ได้อ่านเหรอ
พี่บูมมา
เป็นกำลังใจให้ยูโรด้วยพูดเยอะมาก
เอ่อ พี่บูมมางานกาชาดเมื่อวานหล่อมากพี่บูมไปนะฮะ อันนี้คืออะไรอ่ะ X Explorer Life
คืออะไร
ไม่ได้นานมันคืออะไรบ้างก็ไม่รู้
เออไม่ได้ไลฟ์นานเหมือนกันพลอยนี่มา
โอ้โหแฟนคลับพี่บูมเอาไปหาพี่บูมเลยไป
เห็นแค่ข้างหลังพี่บูมปึ๊บเดียว ได้เดี๋ยวหนูพาไปหาพี่บูมนะรอแป๊บนึง
พี่บูมพี่บูม
ทัวร์ทัวร์ไปทัวร์เลย
เจอยูโรแล้วยูโร bye bye ทุกคนก่อน bye bye
บ๊ายบายครับ
ยูโรสู้ๆนะ
ครับเช่นกันครับ
อันนี้ของกิ๊กเนาะ เดี๋ยวพาไปหาพี่บูมต่อนะคะแต่ว่าไม่รู้พี่บูมไปไหนแป๊บนึง มึงกูเหมือนพาทัวร์กอง
เออ
บูม